ครับสวัสดีครับก็วันนี้นะครับจะมาให้ดูงานติดตั้งกล้องติดรถยนต์ใน Toyota Fortuner นะครับ Legender นะครับอันนี้ตัวใหม่นะครับผมก็ติดตั้งกล้องหน้าหลังนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวให้ดูกล้องหลังก่อนนะครับกล้องหลังก็ อันนี้ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเดินสายเข้าท่อเรียบร้อยนะครับก็ กล้องหลังเป็น Full HD นะครับผม ก็เดินสายเข้าท่อเรียบร้อยตรงนี้นะครับ เดินสายเข้าเรียบร้อยฝาท้ายปิดได้ปกตินะครับกล้องหลังเป็น Full HD นะครับกล้องหน้าเป็นความละเอียด 2K นะครับเดี๋ยวไปดูกล้องหน้ากันครับเดี๋ยวปิดท้ายก่อนนะครับ นี่นะครับ ครับผม ปึ๊บ นี่นะครับปิดฝาท้ายเรียบร้อยเราไปดูกล้องหน้ากันครับนี่กล้องหน้านะครับผม กล้องหน้าอยู่ตรงนี้นะครับกล้องเป็นระบบ capacitor นะครับก็ ติดตั้งไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆของรถทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็ เดินสายเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมเดินสายเรียบร้อยแล้ว นะครับผม เดินสายไม่ต้องเสียบช่องบุหรี่นะครับผมไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดทั้งสิ้นนะครับก็ เดินสายหลบถุงลมให้ด้วยนะครับผม นะครับ ก็ใช้ฟิวแท็บนะครับตรงรุ่นนะครับอ๋อคันนี้ ติดตั้ง Parking Mode ด้วยนะครับ Parking Mode ก็คือให้สามารถบันทึกได้ขณะจอดนะครับโดยที่มีระบบควบคุมไม่ให้ กล้องกินไฟของรถจนหมดนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูคลิปกันเลยนะครับ นะครับ เรามาดูการทำงานนะครับผม อันนี้ผม on นะครับปุ๊บ กล้องก็จะทำงานนะครับ นี่นะครับ กล้องก็จะทำงานปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวเรามา connect Wi-Fi นะครับ connect Wi-Fi เพื่อดูคลิปนะครับผมมาสักครู่นะครับก็ รอกล้องทำงานปุ๊บแล้วก็ใส่ password นะครับอันนี้คือกล้องเนี่ยไม่มีจอนะครับแต่เราสามารถดูผ่านมือถือได้นะครับผม ที่ไม่มีจอเนี่ยจะได้ไม่เกะกะเวลาเรามาดูนะครับ กล้องเป็นระบบ capacitor นะครับทนร้อนนะครับทนแดดทนร้อนนะครับผมก็จะไม่มีปัญหาเรื่องแบตบวมนะครับ ไอปัญหาเรื่องแบตบวมเนี่ย สมมุติว่ารถใช้ไปปุ๊บนะครับใช้ไปสักปีหนึ่งครับกล้องที่เป็นแบตเตอรี่เนี่ยเวลาบวมเขาก็จะไปเบียดแผงวงจรต่างๆนะครับทำให้ กล้องเสียได้นะครับผมแต่ว่า ของ capacitor เนี่ยครับก็จะ ทนนะครับทนแดดทนร้อนนะครับลักษณะมันก็จะเป็นทรงกระบอกนะครับเหมือนแบต เหมือนเป็นก้อนก้อนหนึ่งนะครับก็จะไม่มีปัญหานะครับสามารถใช้งานได้ยาวนานอันนี้นะครับก็คือถ้า connect มาแล้วนะครับก็จะสามารถดูได้นะครับดูภาพสดนะครับ กล้องหน้านี่เป็นกล้องหลังนะครับผมแล้วก็สามารถดูภาพย้อนหลังได้ครับดูภาพย้อนหลังเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับผม อันนี้มีเมนูสามารถตั้งค่าเป็น parking mode ได้นะครับ ก็คือ ให้บันทึกขณะที่เราจอดอยู่นะครับ เราดับเครื่องอยู่ปุ๊บ กล้องสามารถทำงานได้อยู่ 2 โหมดนะครับ เป็นโหมด time lapse กับโหมดปกตินะครับ หรือว่าไม่ให้บันทึกก็ได้นะครับผม เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดโหมด time lapse ไว้แล้วกันโหมด parking นะครับ เปิด parking mode ไว้นะครับแล้วก็ นี่นะครับ ตั้งค่าเสร็จปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะดับรถนะครับ อันนี้คือกล้องทำงานอยู่นะครับ ก็จะมีไฟสถานะเห็นสีแดงๆไหมครับ เอาย้อนแสงจังเลย มองเห็นไหมฮะสีแดงๆกระพริบนะครับผม ทีนี้ ปุ๊บนะครับ เมื่อผมดับรถปุ๊บนะครับ
Wi-Fi is off.
ก็บอกว่า Wi-Fi off แต่จะมีสถานะกล้องกระพริบอยู่นะฮะ นี่คือ ดับรถแล้วนะครับ นี่ผมดับรถละ นี่นะครับ ดับรถหมดแล้วนะครับ แล้วก็แต่กล้องเนี่ย ยังทำงานอยู่นะครับผม อันนี้คือ parking mode นะครับ แล้วเราสามารถดูย้อนหลังได้นะครับผม ก็คือ ปล่อยให้เขาบันทึกต่อไปนะครับ ก็จะบันทึกไปแล้วก็จะมีระบบควบคุม เป็นฮาร์ดไวร์เนี่ย ระบบควบคุมไม่ให้กล้องกินไฟรถจนหมด ค่า default ก็คือ 11.6 นะครับ ถ้าถึง 11 ถ้าแบต ต่ำเท่ากับ 11.6 เนี่ยเขาจะตัดการทำงานทันทีนะครับผม ก็ โอเคครับ โอ้โห คลิปนี้ยาวเหลือเกินนะครับ โอเคครับ ก็สนใจติดตั้งก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่ Facebook Adisak Nakdilok นะครับ Line ID อดิศักดิ์007 นะครับ ADISAK 007 นะครับ หรือสอบถามก็ได้นะครับ โทรมาที่เบอร์โทร 0840282250 นะครับ 0840282250 นะครับ ผมชื่อโอนะครับผมก็ สินค้ารับประกัน 1 ปีนะครับ กล้องมีปัญหานะครับ ก็เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ ผมรับประกัน 1 ปีนะครับ ตัวแทนจำหน่ายจาก Azdome นะครับ AZDOME นะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ